สำหรับคนงบน้อย สำหรับเด็กๆที่มือใหม่ สำหรับคนถ่าย VIog ยังไม่จำเป็นต้องซื้อไม้กันสั่นนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ อ่า ระบบ Android มีอยู่ในเครื่องแล้วนะทุกคน น้องๆกดเข้าไปเลยที่วงกลมสีแดงนะคะ อ่า แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอล่าสุดเลยที่เราถ่ายมานะ ลูกศรตามลูกศรสีแดงเลยนะ กดเข้าไปเลย แล้วก็อันนี้เป็นการถ่ายเดินลงบันไดให้ดูนะ ว่าการสั่นมันมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าเรามาปรับแล้ว อ่า แล้วก็กดเข้าไปเลยวงกลมสีแดงตรงกลาง อ่า แล้วก็เลือกปรับไม่ให้สั่นด้านล่างนะคะ แล้วก็รอมันโหลดนะ พี่แนะนำน้องๆที่อยากถ่าย VIog ถ่ายอะไรเพิ่งเริ่มทำคลิปนะ พี่ว่ามันก็โอเคนะ ไม่ได้เสียตังค์ซื้ออะไรนะ พี่ก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่พี่ก็อยากมาแชร์ให้น้องๆได้รู้นะคะ บางท่านก็ยังไม่รู้เนาะ อ่า เสร็จแล้วก็บันทึกสำเนาด้านบนเลย อ่า จัดไปเลย รอโหลดอีกแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วก็มาดูภาพเปรียบเทียบไปนะ พี่ขึ้นภาพเปรียบเทียบไว้ให้นะคะ เห็นไหม อ่า มันช่วยได้นะทุกคนนะ อ่า ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พี่ก็มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำนะคะ บ๊ายบาย